สบายดีจ้าพี่น้อง มาลินน้ำน้องเมฆ อ่านให้เลยเดี๋ยว แดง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 บักลาน้อย คือว่านอนแล้วเมื่อกี้นี้
แน่นอนเลยลูกแน่นอนแล้วกลางคืน กลางคืนก็แบบนี้แหละมี มันก็บ่พอสิหายยังย้อนดอกแต่ว่า มันเอะเอะอะอะนั่นน่ะ
เอ อืม แล้วอุ้มว่าสิคือว่าอยู่อยู่ <laughs> อยากดูดนมนะ
ดูดนมแล้ว
เอออยากดูดนมบ้า
เดี๋ยวก่อน
ฮันเดขวัญเอ้ยขวัญมา อืม อยู่นอกกะ ตื่นมาเมื่อเช้าเดี๋ยวอารมณ์ หัวลมออกแล้วพี่น้องสีหนาวเลย เอ้า ฝนกะเริ่มหมดแล้ว อืม ไปอยู่สิอยู่อยู่ อืม
รับบอก
บ่บ่ละลิ้น <laughs> กลางเว้นลิ้นแต่กลางคืนมาปันให้ เอ้ยอย่าแอบแม่เด้อ อย่าแอบแม่ได้ อืม โอ้แบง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  แบงแบงแบงกูน้อย ก็ <laughs> กินบ่สิเปิดให้กิน ฮะ กินบ่ แม่ลงเครื่องกันเด้อ ให้แม่ลงเครื่องก่อนลูกแม่ลงเครื่องกันเด้อ
ล้างน้ำอุ่นด้วยเด้อ
เดี๋ยวจะสั่ง พี่น้องน้องเมฆ เพิ่นมาให้อุ้มพออุ้มแล้วก็อยู่
นมก็กินอิ่มเลยล่ะ
อืม มักให้มีคนอุ้มเนี่ยเนาะตาจากหน้าเพิ่นแพ้อิหยังปะ
หืม
หน้าเพิ่นนี่นะ
แพ้บ่
แพ้อะไรมันแพ้อิหยังสักอย่างนี่หน้าแดง
มียุงกัดบ่
นี่ตัวนั้น
จะบ่มีวิกบ่ มีแล้ว
ทาให้เพิ่นแน่
จะมันอยู่วางใดวิกก็ได้
นะอุ้มแล้วก็รับ
อยู่ในถุงเหรอบ่
มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า <laughs> สาวมิงสิบ่เอาอีกบ่คนหนึ่ง <laughs> คิดอยากได้อยู่ เบิ่งก่อนพี่น้องท้าน้องนุ่นใหญ่ก่อน สัก สามสี่ปีบ่พอได้เข้าโรงเรียน พอได้เลี้ยงน้องซอยนะ <laughs> เอ๊ะยังน้อยว่าสิ
หน่อยโพดเนาะ
<coughs> บ่ได้ยากนะ นั่นรับได้เด้อ รับแล้วพี่น้องรับแล้ว
บ่ใส่บ่สิเฮ็ด แต่แสะแต่สะไป
อืม
ใส่ซะ
<coughs> ใส่ยากแล้วเนาะเวลาเอานมให้ลูก
อือ
ยาก
ยากขึ้นมาเลย
เอ้ย ฉันพวงเป็นตาแพง นี่ นี่ นี่มักให้สาวอุ้ม ยิ้มอุ้มเลย นะ นั่นเด้อ วันเข้าใจว่ายิ้มใช่
บ่ได้ไม่ใช่ รับแล้ว
ดับแล้วดับแล้ว
เบิ่ง วิกก็มันอยู่ในกระเป๋าคุณบ่เบิ่งก่อน
เอาวิกมาก็ได้ปะ
มันคือบ่แสบมันบ่
ฮะ
ไก่ตาโพด
ทาบางๆก็ได้ ทาลมก็ได้ทำบริทาใส่แล้วนะ มาลูก
อืม บ่มีในนี่
นี่ปะ
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ของเฮามีอยู่เวลาจะเอาใหม่ สองกล่องก็เฮาอ่ะ แล้วน้องเมฆรับแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ที่เพิ่นกินนมแม่แล้วก็รับไปเลย แต่พอว่างแล้วก็ให้ ก็เลยอุ้มเพิ่น มาให้อุ้ม สมัยวันเสาร์นี่ก็ ล้างตัวแล้วแล้วก็เข้ามาเล่นน้ำเพิ่นวันเสาร์เดี๋ยวเพิ่นหาตื่น ตื่นแต่นอนลิ้นอยู่โดนเติบ คนน้อย หลับแล้วพี่น้อง เป็นแต่สร้างอะไรน้องเมย์ วางได้บ่นี่หืม วางได้บ่ ระวังนะ น้องเมฆรับแล้วพี่น้อง หากะว่างเพิ่น เมื่อกี้นี่ให้บ่ให้สาวว่าง <laughs> นอนนะเด้อนอนเด้อ หลับสบายเลย บอกบ่ให้ดื้อหรือบ่ให้แอบแม่เด้อยิ้ม <laughs> กินข้าวกับหยังล่ะ
สบายดีจ้าป่าลุง
กินข้าวกับหยัง
กิน กินข้าวกับไข่ต้ม
อืมกินข้าวกับไข่ต้มเน่ ให้น้องกินน้ำได้บ่ <laughs> ฮ่าหยอกเด้ออนนท์กินข้าวอิ่มแล้ว
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
กินข้าวกับคงกินเรือเมื่อวานนี่เห็ดเรือวาน
อืม
เรือประเทศใหม่กินกับข้าวเก่า
เลย นั่น <laughs> อันเจ้าก็ไปบ่ป่าไปกับ
บอกไปไปอ่ะ
บ่ได้ไปบ่
บอก
โอ้ ป้าอ้นใหญ่เพิ่นสิไปตัดผ้ามาเย็บพี่น้อง อืม วิกเห็นแล้วป่ะ
ฮะ
เห็นแล้วบ่วิก
เห็นแล้ว
อืม หาวิกสิมาทาให้น้องเมฆสบายดีลุง
สบายดีพี่น้อง
รับแล้ว
มันเศร้าเลยนะ มันเป็นคันเอากินนมแล้วมันสิแดงเป็นจุดซื่อๆหรอ
เออ อืมเศร้าแล้วบ่
มันก็เศร้า
เราเห็ดขักรู้ห่านหมอ
บ่แสบตาลูก
ทาหน่อยนึงมันต้องทาหลาย
แต่ขักนะ
<laughs> อืม รับสบายเลยพี่น้อง
มันก็เศร้า
<laughs> นะให้น้องเมฆรับซะเนาะ ได้ยินแต่เสียงน้องอนนท์เอิ้นแม่แม่ สบายดีสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
อาจจะไป
สบายดีจ้า น้องอนนท์มาลินนำน้องเมฆ <laughs> พอเพิ่นหากะป้อนข้าวแล้วก็พามาพี่น้อง อืมอืม สบายดีกันลูก อ่ะบ๊ายบายเด้อเฮ็ดจังได้บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเออถูกจ้าบ๊ายบาย
นะเอาละ
บ๊ายบาย
เอาจากเมื่อบ้านนี่ก็ต้องได้กักตัวจนเศร้าแปดมื้อ
บายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก บายเด้อ
ได้
อืมหมูเลยพี่น้อง
เศร้าแปดมื้อ
สวัสดีลูกป้านะ
อ่า ฝากเบิ่งน้องหน่อยเด้อฮัมแน่ลินกับ น้องอนนท์ <laughs> ทางนี้ก็ บ่กุ้งซอยเวียกปูวันซอยเฮ็ดอัน หัวประตูหน้าบ้าน <laughs> เฮ็ดว่างว่านี่แม่นเทพื้นไปแล้วพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็เลยมาก่อ
ไปหา
แล้วก็ตัดเหล็ก
เราโอ้ยบ่ไปหา
ช่วยกัน
โอ้ยต้องมีทางของ
ปู่เพิ่นว่าไข้แน่แล้วเจ็บบาดแผลก็กินยาแก้ปวดไปแล้ว สบายดี บ่กุ้ง <laughs> สบายดี
เนาะ
โดยโดย อืม เจาะเสา <laughs>
มันก็จะตอกให้มันมันจะแม่ เนาะแต่บ่ได้ใช้หนวดมันเลย ใช่ใช่
เห็นปู่เพิ่นเตรียมไม้พี่น้องสิมา ตอกแบบนี้แหละ
แต่ว่า
เพิ่นเตรียมไม้ เฮ็ดรั้วหน้าบ้าน
นี่หาจะต่อแล้วมันก็เดี๋ยวเอาเลย
แข็งแล้วบ่
เออเลยแล้ว คันใส่หนวดได้คันใส่หนวดอยู่
รั้วประตูบ้านปู่งามใส่ไม้
นี่ตัวตัวมันยี่สิบบาทตอนแรกตัวจะตัดใบไหน
นี่พี่น้องอันนี้อันนี้แม่นประตูเพิ่นใส่ไม้งามอีหลี
บ่บ่พูดพูดพูด
โอ้เพิ่นต้องได้ใส่เหล็ก <laughs> ใส่เหล็กสองข้างด้านล่างกับด้านบน แล้วจึงใส่ไม้
หินเจียเขาก็จะเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย
<laughs> มัน
ได้บ่หินเจีย
มันอัน
มันหมดถ่านนะ
หมดถ่านเนาะ
เออ เวลามันห่อนแล้วมันเข้าเองมันหรอก
บัดได้บัดบ่
ลองดูได้อยู่ ลอง
สิ ว่าสิเจียเหล็กแต่ว่าหมดถ่านจ้ะพี่น้อง
เออ
บ่ได้บ่บ่กุ้ง
มันจะได้ยังไง
<laughs>
ไปดิพี่น้อง ไม่ใช่ตัดผ้า ข่าวสวัสดิ์ก็ได้
ป้าเพิ่นไปตัดผ้ามาหยิบแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเลย มีแต่จะหน่อยจังสิย่างไปเล่นน้ำร้านก็เล่นน้ำน้องเมฆ
เอาไปเฮ็ดหยังต่อบ่ได้แล้วพี่น้องให้ตัวนี้มันเย็นก่อน
<laughs> กลับมาห้องแล้วพาน้องอนนท์มานอนก่อน <laughs> อยากกินนมแล้วพี่น้อง <laughs> กินข้าวแล้วก็ไปลิน เลยชวนพาแม่มาห้องไปแหละ <laughs> นั่งลินอยู่ผู้เดียว ใช่ลูก คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณขอบใจหลายๆจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีแม่งเบิดสุขุทุกคนจ้า สบายดี บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน บายก่อน บ๊ายบาย จุบลา จุบลา อืม บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า